ร่วมจัดไปโดย Yamaha เครื่องดื่มโค้ก ก็เข้ามาสู่ช่วงที่ 3 ของ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อกับผมแชมป์พีรพลครับ เป็นประเด็นที่ทั้งโลกนะครับสนใจเมื่อนักวิ่งขาเทียมออสการ์พิทอริอุสซึ่งเป็นนักวิ่งนะครับชาวแอฟริกาใต้ ยิงแฟนตัวเองเสียชีวิตในบ้านของตัวเองนะครับ แล้วก็เหมือนกับว่าจะรอด ล่าสุดได้ตัดสินแล้วนะครับว่าฮีจะรอดหรือไม่รอดคุกจะได้เข้าหรือไม่ คำตอบ มาแล้ว ออสการ์พิทอริอุสตัวพ่อนักวิ่งขาเหล็กวัย 29 แห่งแอฟริกาใต้ เขาเป็นเจ้าของ 6 เหรียญทองกีฬาพาราลิมปิกส์หรือการแข่งขันสำหรับคนพิการจากทั่วโลก ซึ่งความยิ่งใหญ่ของการแข่งขันนี้ก็เทียบเท่ากับกีฬาโอลิมปิกเลยทีเดียวครับเขาดังแล้วก็ถึงขนาดได้ฉายาว่าเป็นชายไร้ขาที่วิ่งได้เร็วที่สุดนะครับดังมากสามารถมีรายได้จากการเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเดียวนะครับปีละ 70 กว่าล้านบาทจากตัวพ่อที่เหมือนกับจะมีปมด้อยสู้กับชีวิตจนกลายเป็นไอดอลของหลายหลายคนนะครับแต่ว่าอนาคตอาจจะต้องไปอยู่ในคุกซะแล้วล่ะครับเพราะว่าเมื่อ 2 ปีที่แล้วเขานำอาวุธปืนนะครับมายิงแฟนสาวของตัวเองเสียชีวิตคาห้องน้ำในบ้านของเขาเองเนี่ยแหละครับซึ่งทางด้านออสการ์ได้ให้การกับศาลว่าเข้าใจผิดคิดว่าแฟนบุกรุกเข้ามานึกว่าแฟนเป็นขโมยแต่ว่าล่าสุดมีพยานในเหตุการณ์นะครับให้การว่าไม่น่าจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าก่อนที่จะได้ยินเสียงปืนได้ยินเสียงออสการ์กับแฟนสาวเถียงกันแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้น ออสการ์งานเข้าต่อครับเพราะว่ามีคนไปพบยาโดปนะฮะสารต้องห้ามรวมไปถึงเข็มฉีดยาในห้องนอนของออสการ์อีกด้วยโอ้โห ซึ่งเขาเคยถูกตัดสินว่าฆ่าคนตายโดยประมาทนะครับซึ่งทำให้เขาต้องรับโทษโดยการถูกกักบริเวณในบ้านของคุณลุงในแอฟริกาใต้เนี่ยนะครับแต่ล่าสุดหลังจากมีการตรวจสอบกันเป็นเวลานานมาวันนี้เขาอาจจะต้องใช้ชีวิต 15 ปีในคุกครับเพราะว่าศาลอาจจะเปลี่ยนคำตัดสินจากฆ่าคนโดยประมาทมาเป็นฆาตกรรมนะครับซึ่งตอนนี้ออสการ์ก็ยังประกันตัวอยู่นะฮะและก็ยังถูกกักบริเวณอยู่ในบ้านของคุณลุงอยู่ หากผิดจริง 15 ปีเข้าคุกนี่น่าจะเป็นการตอกย้ำนะครับว่าไม่ว่าคุณจะเป็นตัวพ่อที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนมีหนึ่งสิ่งที่ใหญ่กว่านั่นคือกม.กฎหมาย ก็นี่แหละครับ ก็ถือว่าดีนะครับถ้าเกิดจะต้องเข้าคุกเขาบอกเข้าอย่างน้อยเนี่ย15 ปีเป็นอย่างต่ำ ก็ไม่มีใครละครับควรจะใหญ่ไปกว่ากฎหมายนะครับซึ่งอันนี้เป็นปัญหาในหลายประเทศเพราะเขาบอกว่าเวลาคุณเป็นคนดังทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดซึ่งเป็นการส่งข้อความหรือ message ที่ผิดๆนะครับจริงๆคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ถูกหรือผิดก็ควรจะว่ากันตามเนื้อผ้านะฮะจากเรื่องโหดๆแล้วมาดูเรื่องดีๆกันดีกว่าคุณผู้ชมประเทศไทยเพิ่งมี Bike for Dad ล่าสุด Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อดังไกลไปถึงที่อังกฤษ ดังถึงขนาดยอดทีมของพรีเมียร์ลีก Bike for Dad เหมือนกัน very good ไปดูกันครับ ทีมตัวพ่อจัดไปเพื่อพ่อหลวงของคนไทย นักฟุตบอลจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้เห็นภาพคนไทยเกือบล้านออกมาปั่นเพื่อพ่อ ซึ่งท่านประธานและรองประธานของสโมสรเลสเตอร์คุณวิชัยและคุณอายวัฒน์ศรีวัฒนประภาก็ออกมาร่วมปั่นด้วยนักกีฬาเห็นบอสพวกเขาเห็นพลังคนไทยเห็นความรักที่เรามีต่อพระเจ้าอยู่หัวเหล่าซุปตาวงการบอลจึงขอร่วม Bike for Dad ปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติในหลวงให้ฮือฮาทั้งลอนดอนนำทัพโดยแคสเปอร์ชไมเคิลโกมือเก่าชาวเดนมาร์กริยาดมาเรสปีกอัจฉริยะเจ้าของฉายาเมสซี่แห่งอัลจีเรีย ชินจิโอคาซากิกองหน้าเบอร์หนึ่งทีมชาติญี่ปุ่นเจมี่วาร์ดี้กองหน้า number one ทีมชาติอังกฤษและดาวซัลโวสูงสุดของเกาะอังกฤษ และคลาดิโอ รานิเอรีผู้จัดการทีมจากอิตาลี ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆครับ Thank you for จัดไป for คนไทย และสุดท้ายคุณผู้ชมครับทุกคนที่มีความฝันนะฮะที่อยากจะบินไปชมฟุตบอลที่อังกฤษที่เมืองแมนเชสเตอร์ซึ่งมีทั้งสองทีมก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟังให้ดีคุณผู้ชมอาจจะมีลุ้นบินไป ดูบอล นี่คือกิจกรรมโดนๆที่ Sport Mafia แนะนำทริปสุดมันตะลุยแดนอังกฤษโดยเครื่องดื่มแมนซัม พาคุณไปเมืองแมนเชสเตอร์เมืองตัวพ่อบอลอังกฤษกติกาง่ายๆเพียงฉีกฉลากและดูรหัสข้างขวดหรือดูรหัสใต้ฝาห่วงกระป๋องดูแลตัวเองแล้วมาร่วมลุ้นไปทริปสุดมันตะลุยแดนอังกฤษเชียร์คู่ดาร์บี้แมตช์ถึงเมืองตัวพ่อบอลอังกฤษแมนเชสเตอร์ ก็ขอทุกคนนะครับโชคดีและนี่ก็คือ Sport Mafia สุดยอดกีฬาทั้งตัวพ่อและก็ตัวแม่ที่เรามานำเสนอในวันนี้คุณผู้ชมหากถูกใจอยากชมรายการของเราย้อนหลังนะครับก็สามารถทำได้นะครับที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับก็คือ YouTube Champ Channel นะครับเข้าไป subscribe สมัครเป็นสมาชิกแล้วก็ฝาก ไลค์ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณ ล่วงหน้าเลยครับส่วนโซเชียลมีเดียของเราไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Facebook Instagram แล้วก็ Twitter นั้นก็จะขึ้นให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับก็ฝากติดตามมีอะไรเด็ดๆก็ส่งมาให้กับรายการของเราได้นะครับสำหรับคืนนี้คุณผู้ชมครับขอบคุณที่ติดตามรายการวันอาทิตย์หน้านะครับกลับมาเจอกันที่นี่ครับช่อง 3 Variety นะครับช่อง 28 เวลาดีๆครับ 5 ทุ่ม 20 นาทีกับผมแชมป์พีรพลนะครับส่วนพรุ่งนี้วันจันทร์แล้วนะครับขอทุกคนมีพลังในการตื่นมาเพื่อที่จะไปทำงานกันพรุ่งนี้ก็สามารถชมรายการของผมได้ก็คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์นะครับทางช่อง 3 HD ช่อง 33 เวลาดี 16:40 น.นิดๆทางช่อง 3 นะครับสำหรับคืนนี้ Good Night สวัสดีครับ